สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคุณประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้สำหรับคนโสดสนิทชาวพฤษภนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ก็เอ่อไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ การทำนายในครั้งนี้เช่นเคยเป็น General Reading นะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เดือนมิถุนายน สถานการณ์ คนโสด ชาวพฤษภ จะเป็นอย่างไรบ้าง ดาวประจำตัวของคุณคือดาววีนัส หรือดาวพระศุกร์นะคะ ดาววีนัส โคจรอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ดูสิ อัศวินถือไม้ อยู่ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ อือหือ ราชาโชคในเรือนสหัชชะ สหัชชะที่แปลว่าเพื่อนฝูง สังคม การติดต่อ การเดินทางนะคะ โอ้โห อัศวินถือไม้ ควบม้าไปเลยจ้า เป็นเดือนนะคะที่คนโสดชาวพฤษภค่ะ จะเดินทางมากขึ้น ออกสังคมมากขึ้นนะคะ อัศวินไม้เนี่ยเดินทางเลยนะคะ แล้วดาวประจำตัวนะคะ นอกจากได้ตำแหน่งราชาโชค ยังได้เกณฑ์อีกเกณฑ์หนึ่งเป็นเกณฑ์พิเศษนะคะ เขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์นะคะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไง ราชาโชคก็ว่าดีแล้ว เป็นที่นิยมชมชอบมีเสน่ห์ ยังได้ปทุมเกณฑ์อีกนะคะ ปทุมเกณฑ์ศุกร์ในเรือนสามนะคะ ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์คืออะไรอ่ะ ปทุมเกณฑ์คือ <coughs> ไม่ว่าเราจะเกิด ปทุมคือดอกบัวนะคะ ดอกบัวที่เกิดอยู่ใต้ อยู่ในตมใต้น้ำใช่ไหม โผล่พ้นน้ำขึ้นมา สูงส่ง จนกระทั่งคนทั่วไปนำไปบูชา พระบนหิ้งพระนะคะ คือไม่ว่าคุณจะเกิดจากที่ไหนนะคะ คุณก็จะมีความสูงส่ง ไม่น้อยหน้าใครนะคะ แล้วเป็นราชาโชคในเรื่องของการเดินทาง เอาล่ะ เสน่ห์ล้นเหลือ ปทุมเกณฑ์ได้สองตำแหน่ง ควบสองตำแหน่งเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคนโสด จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะไม่โสดแล้วก็ได้นะ ถามว่าทำไม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Five of Swords King of Cups แปดดาบ ดูนะไพ่สีในอดีต อือหือ แปดไม้ แปดดาบแปดไม้ ห้าดาบ ดับไปหมดเลย คิงถ้วย The Chariot อ่ะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่เหนื่อยล้านะคะ ดาวหลายๆดวง โดยเฉพาะตั้งแต่ต้นปีนะคะ อยู่ในเรือนวินาศนะคะ เรือนสิบสอง ซึ่งทยอยออกแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ คนโสดชาวพฤษภ เริ่มมีกำลังใจและมีความสุขได้แล้วนะคะ ทุกๆสิ่งทุกอย่างกำลังจะเริ่มดีขึ้น ห้าดาบในอดีต ดาวประจำตัวคู่ครองคนรักของคุณคือดาวอังคารนะ เขาไปตกเรือนมรณะนะตั้งแต่ปีที่แล้ว อยู่ยาวๆเลยแช่อยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ งงเหมือนกัน ทำไมต้องไปแช่อยู่อย่างนั้นนานๆ ใช่ไหม เนี่ยค่ะ ไม่เข้าใจกันห่างเหินกัน เนี่ย อาจจะมีการทะเลาะกันได้นะคะ ห้าดาบ ในอดีตที่ผ่านมา คนโสดชาวพฤษภ ถ้าคุณกำลังรับชมคลิปนี้อยู่ แสดงว่าการที่คุณกลายเป็นโสดนั้นนะคะ คุณอาจจะเลือกตัดสินใจ เลือกตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะนะคะแปดดาบ เพราะมันอึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงจากการพยายาม การพยายามที่ต้องต่อสู้ดิ้นรน การพยายามที่จะต้องปรับตัว การพยายามที่จะต้องเข้าใจ แปดไม้ การพูดคุย การสื่อสารนะคะ การพยายามคุยอะ พยายามสื่อสาร แต่เหมือนเสียงของเรามันไม่ดังพออะ นึกภาพออกไหม เออ เคยได้ยินคำว่าเสียงเราไม่ดังพอไหมคะ เนอะ มันเหมือนแบบพยายามจะพูด พยายามจะบอก แต่เสียงไม่ดังพอ เสียงไม่ดังพอ เพราะตัวของเขาอาจจะอยู่ใน position ที่เขาทำดีที่สุดได้เท่านั้นก็เป็นไปได้ King of Cups เขาอาจจะเก็บความรู้สึก เขาอาจจะไม่อยู่ในจุดที่เลือกทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นั่งอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองนึกภาพออกไหม หรืออยู่ในจุดที่เขาแบบต้อง ต้องอยู่นิ่งๆอะนะคะ ประมาณนั้นอะ ทีนี้ ถ้าคุณที่มาชมคลิปตอนนี้แสดงว่า โห เหตุการณ์นะ ดูสิ พยายามเยอะมากในความสัมพันธ์นะคะ แล้วไม่เป็นไรนะคะ ฉันเปลี่ยนแปลงแล้ว ฉันกลายเป็นโสดแล้ว แล้วต่อไป Nine of Wands ฉันจะเดินไปข้างหน้า คุณจะไปข้างหน้าแล้วอ่ะ คุณจะไม่หันหลังนะคะ คุณจะเริ่มไปข้างหน้า คุณจะไม่หันหลังแล้วนะคะ คุณจะไปสู่ในจุดที่ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องมีความสุขกว่าเดิม ชาวพฤษภเป็นชาวธาตุดินนะคะ ที่เปลี่ยนแปลง ในตำราเขาบอกว่าเราเป็นคนดื้อ <laughs> นะคะ เขาบอกว่าเป็นคนดื้อ แต่มันคือความมั่นคงอะนะคะ มันคือความ ถ้ารักใครก็รักจริงอะ จริงใจนะคะ เสน่ห์ของคุณคือความจริงใจ ต่อมิตร ต่อเพื่อนฝูง ต่อคนรักนะคะ แต่มักจะ มักจะ มักจะมีปัญหาเรื่องของความรัก ถูกต้องไหมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดือนนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆจะเป็นยังไง จะบอกข่าวดีให้นะคะ <laughs> จะบอกข่าวดีให้ ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในเรือนสามนะคะ กุมคู่กับดาวพระอังคารด้วยแหละ อ่า The Hermit กุมคู่กับดาวพระอังคาร คือดาวเจ้าเรือนปัตตานีคู่ครองของคุณ ดาวอังคารนะคะ เขาคือ เอ่อ มาร์สนะคะ เขาคือดาวคนรักคู่ครองของคุณในเรือนการเดินทาง แสดงว่าในเดือนนี้ค่ะ คุณจะได้พบเจอกับคนรัก The Lovers อื้อหือคุณจะได้เจอพบเจอ คุณจะได้พบรักจากการเดินทางจากเพื่อนฝูงสังคม แนะนำให้ The Hermit คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างสงบเนาะ ดูแบบ The Hermit อ่ะ คือดาวอังคารในเดือนนี้เขาได้ตำแหน่งนิดนะคะเนาะได้ตำแหน่งนิดนี่แปลว่าอ่อนแรงอ่อนกำลังนะคะ ตามไพ่ Hermit เลยนะคะ คืออ่อนแรงอ่อนกำลังนะคะ เขาอาจจะนิ่งๆเรื่อยๆนะคะ แต่คุณแบบคุณจะรู้สึกสบายใจในอีกแง่หนึ่งเราแปลว่าเขาอ่อนอ่อนโอนอ่อนผ่อนตามให้กับเรานะคะ เอ่อ The Hierophant The Empress สี่ถ้วย The Lovers ถ้าคุณเป็นลมเขาก็คือต้นไผ่ที่ลู่ไปตามลม นี่คือมองให้พูดให้เห็นภาพคำว่ามาตรฐานดาวนิดนะคะ ของดาวเจ้าเรือนปัตตานีคู่ครอง แล้วอยู่กับคุณ แล้วคุณเป็นราชาโชค ทั้งราชาโชคทั้งปทุมเกณฑ์นะคะ ก็ต้องบอกว่า The Her The Hierophant The Empress เนี่ยโหมันเป็นไพ่ของความรักทั้งนั้นเลยค่ะ ไพ่ของ passion แล้วไม่ใช่แบบความรักแบบไม่โอเคนะนะคะ เขาคล้อยตามเรานะ แต่ว่า the the Four of Cups ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อนๆคุณมีโอกาสที่จะได้พบรัก พบเจอกับใครคนนี้นะคะ The Empress เนี่ยไงความมีเสน่ห์นี่ค่ะคือไพ่ของคุณ ไพ่ของคุณเลยนะคะ The Empress จักรพรรดินีค่ะ ผู้เลอค่า สูงส่ง งดงาม เห็นไหมคะ สวยมาก อุดมสมบูรณ์ เห็นไหมคะ รูปร่างเนื้อหนัง <laughs> มีอกมีเอว แต่ไพ่วันนี้ยังสื่อถึงคนที่ตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะเนาะ แต่เราไม่อ่านหรอกค่ะ เราเราจะอ่านว่าใครตั้งครรภ์ไม่ได้หรอกค่ะ นะคะ แต่มันสื่อถึงอะไร The Empress สื่อถึงความใจดี ความสวยงาม การที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ชาวพฤษภในเดือนนี้จะมีคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ The Hermit The Hierophant ขึ้นมาสองใบเลยนะคะ ไพ่ที่สื่อถึงความสงบ แสดงว่า energy ของเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะสงบแหละนะคะ อย่างที่บอกเลยเขาได้นิดนะคะ มาตรฐานนิดสี่ถ้วย ตัวเขาเองอ่ะอาจจะไปผ่านหรือว่ามีคนเข้ามาคุยนะ แต่ว่าเขายังไม่เจอคนที่ถูกใจนะคะ มีสี่ถ้วยมา เพราะอะไร เพราะเขากำลังตามหาคนที่เขาจะเลือกไว้เป็นคู่ครองคนรักที่แท้จริง เราต้องอ่านว่าเป็นคู่ครองคนรักที่แท้จริง เพราะว่า The Empress เนี่ยมีลักษณะของความเป็นพ่อเป็นแม่ของลูก อ่ะ พ่อของลูกแม่ของลูก ภรรยาของฉัน สามีของฉันนะคะ เป็นคนที่แบบคู่ควรนะคะ เนี่ย เพราะว่า Empress ก็คือคุณ มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นผู้ชายก็มีความเรียบร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุภาพนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้แหละค่ะ The Lovers เขาจะมอบ passion เขาจะมอบความโอนอ่อนผ่อนตามให้กับคุณนะคะ เออ แต่มันก็ค่อนข้างนิ่งนะ เพราะว่าดาวเขาไม่ค่อยมีแรงนะคะ ดาวเขาไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยมีแรงและหนึ่งคืออะไร <laughs> ดาวก็ไม่ค่อยมีแรงนะคะ เขาก็ เหมือนเวลาแบบ ถ้าให้หมอมองนะคะ คือเขาเจอคุณอะจากที่เขาแบบแข็งกล้านะคะ เขาก็จะแบบ อื้อหือ เราพูดซ้ายเขาก็ไปซ้าย เราพูดขวาเขาไปขวาเลยประมาณนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า หากเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้าง The Chariot เดินทางอีกแล้วนะจ๊ะ เขาจะ อันดับแรกก่อนคือเขาจะเข้าหาเราเนาะค่ะ แล้วก็เรือนสหัชชะเนี่ยก็คือเรือนของสังคมเพื่อนฝูงการเดินทางด้วยนะคะ ก็อาจจะมีการได้ชวนนะคะไปท่องเที่ยวเดินทางนะคะ ออกเดท อืม King of Coins หรือเราอาจจะเจอเขาเนี่ยจากการเดินทางนี้แหละ แล้วได้ได้พูดคุยกันนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่งเหรียญ เพราะว่าเพื่อนๆอ่ะไม่รีบนะคะ ชาวพฤษภไม่รีบ เวลาเจอความรักใหม่เนี่ยไม่รีบหรอกนะคะ ค่อยเป็นค่อยๆไป เอ่อหนึ่งเหรียญค่ะ คือไพ่ธาตุของคุณธาตุดิน The Magician เราดูว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ เด็กถือถ้วย แต่เขาเก็บความรู้สึกเนาะ อย่างที่บอกว่าดาวเขาตกธาตุน้ำอะ ดาวธาตุไฟตกเรือนน้ำอะ ไฟตกน้ำก็ไม่ค่อยมีแรง เด็กถือถ้วยคืออะไรอะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพูด ค่อยๆสื่อสารนะคะ เก็บความรู้สึกนะคะ แล้วก็ค่อยๆเปิดเผยความรู้สึกภายในใจ แต่เราจะ เราจะรู้อะ แม่หมอมองว่ามันเป็นการเรียนรู้ค่ะ หากเขาเข้ามา เขาจะ เหมือนเขาจะ เข้าหาเราค่ะ แล้วก็พยายามเรียนรู้นิสัยใจคอเรา พูดคุยกับเรานะคะ แล้วก็อาจจะมีการแสดงออกว่าเรามีค่าต่อเขามากเท่าไหร่ เรามีค่าต่อเขาอย่างไร หนึ่งเหรียญ เพราะมันคือคุณค่า คุณค่าทางจิตใจ คุณค่าในด้านของความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกหรือความรู้สึก มันจะมีการแสดงออกให้เราเห็นแบบนั้น ให้เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ คิงถือเหรียญ เพราะอะไร เพราะว่าคนคนนี้เขาก็ต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เขายังอยู่ในจุดที่เขายังไม่เจอคนที่ใช่ที่สุดนั่นเอง เพราะสี่ถ้วย อังคารอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่ขาดความรักหรอกนะคะ <laughs> คือ คือถ้าเขาเจอใครอะค่ะ เขาก็ คือเขาเป็นคนคลั่งรักนะคะ เป็นหนึ่งในดาวที่คลั่งรัก <laughs> นะคะ คือเขาเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของเพศชายอะค่ะ ทีนี้ เอ่อ ในความคลั่งรักของเขา คือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้ามีดาวประจำตัวเป็นดาวอังคาร หรือว่าเกิดวันอังคาร ก็จะมีความคลั่งรัก <laughs> เออ มีความคลั่งรักติดแฟนในตรงนี้ค่ะ ทีเนี้ย The Chariot มาบอกว่าคือมันจะมีการพูดคุยกันชวนกันไปเดทได้ด้วยนะคะเนาะ ในกรณีที่ แม่หมอมองว่าเป็นเดือนหน้า เป็นปลายเดือนนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้คุณได้เจอกัน แล้วได้มีการสานสัมพันธ์และได้พูดคุยกัน เดือนหน้าค่ะ จะมีการได้ เดทกันหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวดาว อังคารกับศุกร์เนาะนะคะ ก็คือคุณกับคู่ครองคนรักเนี่ยจะยกเข้าไปเรือนปุตตะ ที่แปลว่าความสุขความสนุกสนานนะคะ ประมาณนั้น ยกพร้อมกันด้วยนะคะ <laughs> สิ้นเดือน สามสิบ มิถุนายนนะคะ เป็นน้ำจิ้มให้นะคะว่ามันจะมีการพัฒนาวงเล็บกรณีที่คุณเจอแล้วนะคะ <laughs> กรณีคุณเจอ บอกว่าถ้าอยู่บ้านนะคะแล้วไม่เจอ อันนี้แม่หมอไม่รู้แล้วนะ <laughs> คือดาวมันเป็นอย่างนั้น แต่เราก็ต้องทำแบบเอื้อช่วยดาวด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ คนโสดชาวพฤษภ อ่ะมาดูกัน ขอดูเอาคำหน่อยค่ะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ชาวกันลัคนากันได้ค่ะ ชาวมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ขอดูเอาคำหน่อยค่ะ หนึ่งเหรียญอ่ะหนึ่งเหรียญมาอีกแล้วค่ะ The High Priest โอ้ย Queen ถือดาบ Harvest สองเหรียญ เอาคำในเดือนนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่ สามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้ หรือเป็นเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ ถ้าคุณเจอคนคนนี้ไพ่พระมาใบที่สามนะคะไพ่เกี่ยวกับ พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเออ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่โหคล้อยตามกันได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆ แต่มีควีนดาบมาบอกถึงยูแม่หมอมองว่าเป็นยูเรนัสนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของดาวแซเทิร์นนะคะ ที่อยู่ในเรือนการงานของคุณ เพราะอะไรมันคือความ มันคือสิ่งที่เราต้องไปแก้ไขจัดการ คุณอาจจะดูชัดเจนจริงจังนะ อีกอย่างหนึ่งมีดาวพระอาทิตย์นะคะ ที่โคจรทับลัคนาเกิดคุณครึ่งเดือนแรกนะคะ หลัง สิบห้า มิถุนายนเนี่ยเขาจะยกนะคะ ยกออกจากการทับลัคนาเกิดคุณไปยังเรือนการเงิน คืออะไรอ่ะ มันมีมันเป็นตำแหน่งมาตรฐานดาวที่ดีนะคะเนาะตำแหน่งยิ่งใหญ่ ทั้งอุจจาพิมุขและราชาโชค คือคุณจะขยันหาเงินในช่วงนี้นะคะ เนี่ย Nine of Wands การเดินทางของคุณไปเพื่อการทำงาน ไปเพื่อการวิ่งเต้น การหาเงิน การสร้างรายได้ การทำธุรกิจ การต่อยอดธุรกิจของคุณ บางคนกำลังหมุนหมุนเงินอยู่นะคะ หมุนเงินอยู่นะคะ เป็นช่วงของการหมุนเงิน เป็นช่วงของการที่ harvest เป็นเดือนที่ harvest คือไพ่ judgment คือไพ่ของการที่ทำอะไรในอดีต ส่งผลถึงปัจจุบัน ถ้าบุพกรรมที่คุณทำมาในอดีต เป็นบุพกรรมที่ดี ณ เดือนนี้เป็นช่วงที่ส่งผลและคุณจะได้รับอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของการเงินหนึ่งเหรียญ เงินก้อนเงินก้อนใหญ่ๆ ดาวการเงินโคจรออกจากเรือนวินาศมาทับลัคนาเกิดนะคะ เป็นคู่ธาตุน้ำ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง <laughs> มันต้อง มันเป็นเดือนที่ดีที่สุดของคุณเดือนหนึ่งในปีนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะ เอ่อ กราฟหลังจากที่มันดิ่ง ลงเหวตอนนี้หันหัวขึ้นแล้วนะคะ หันหัวขึ้นมาโผล่พ้นปากเหวแล้วนะคะ โผล่พ้นปากเหวแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะ ตั้งหลักและเดินไปข้างหน้า เพราะฉะนั้น ถ้าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่บอกว่ายังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เราจะต้องลองมาทบทวนว่าอะไรที่เราสามารถทำได้ อะไรที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพื่ออะไร เพื่อที่จะรับผลความดีงามของดวงดาวที่เขาส่ง เหมือนเขา support อะ เหมือนเขา ชงให้อะ <laughs> เหมือนเขาชงอะ แล้วถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ตามอะ การที่เขาชงมาหรือเขาส่งมาใช่ไหม เหมือนเขาส่งมา แล้วเราไม่แบบทำอะไรต่อ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถูกต้องไหมคะ ดาวจรที่มาบอกว่าเนี่ยแหละค่ะ เขาส่งมาให้เราแล้ว เขาเปิดทางให้เรา เขาเอื้อเราแล้วเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงต่อไป เราจะต่อยอดไปไหม เราจะจับมันมาทำไหม เราจะไปกับเขาไหม หรือว่าเราจะหยุดอยู่ที่เดิม เพราะว่าเรายังอะไร เรายัง เรายังหยุดนิ่ง เรายังไม่มั่นใจ เรายัง Two of Pentacles เรายังละล้าละหลัง เรายังไม่รู้จะตัดสินใจยังไง เราไม่รู้ว่าจะเริ่มใหม่ยังไงนะคะ Harvest มาบอกว่า มันเป็นช่วงของบุญดี บุพกรรมดีๆ ส่งผล สิ่งที่เคยหายไป สิ่งที่เคยสูญเสียไป จะกลับเข้ามาใหม่ ในอดีตเคยสูญเสียอะไรไป ตอนนี้เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวความสุข เพราะว่าเขาส่งผลมาแล้วค่ะ เห็นไหม Harvest เต็มไปเลยเขาเป็น Harvest ถ้าแปลตรงตัวคือการเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ เก็บเกี่ยวพืชผลผลิตเนี่ย เห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลย อุดมสมบูรณ์เลย เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเหล่านี้ได้มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับบุพกรรมในอดีตที่เราทำ ถ้าเราทำดี เดือนนี้ทั้งเดือนเต็ม หนึ่งเหรียญ ใหญ่ยิ่งใหญ่มาก ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ มันเป็นช่วงที่แบบพูดอะไรใครก็คล้อยตาม ถ้าในเมื่อดาวเรามันโอเคนะคะ แล้วบุพกรรมที่คุณทำมาเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะแม่หมอมองว่า ดีงามพระรามแปดไปเลยจ้ะ คุมยูเรนัสให้อยู่นะคะ คุมดาวที่มากระตุ้นให้เราเกิดการที่ไม่ได้รับความดีงามของดาวอื่นๆที่ส่งอิทธิพลดีกับเรานะคะ Queen of Swords คือความเครียดความคิดมาก หลายๆคนเกิดความรู้สึกแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขา อยู่ในเรือนการงานไง ทำอะไรมันก็เหนื่อยใช่ไหม มันหนักมันเหนื่อย แต่มันมีเงินเข้าอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเหนื่อยแล้วเงินเข้าดีกว่าเหนื่อยแล้วไม่ได้อะไรเลยไหม ถูกไหมนะคะ เรื่องของความรักก็เริ่มมาแล้ว <laughs> คนโสดความรักเริ่มมาแล้วนะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีพฤษภคนโสดทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะ Be supportive. Make a genuine effort to show you care. Slow down, pause and allow things to unfold. Opposition, confrontation. Climate transit อืม เอ่อ <coughs> เขาบอกนะคะว่า เอ่อ make a genuine effort to show you care คือถ้าคุณมีความรักนะคะ ให้คุณแบบเป็นผู้สนับสนุนที่ดีนะคะ supportive คืออยู่ข้างๆ คนที่เรารัก รวมถึงเดือนนี้เป็นเดือนที่อาจจะมีคนเข้ามาให้เรามาพึ่งพาเราอะไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือนะคะ หรือหรือคนที่เป็นคู่ค้า partner คู่ครองหุ้นส่วนของคุณนะได้หมดเลยนะคะ ปัตตานีคือเรือนเจ็ด เขาอาจจะเข้ามาให้เราเป็นแบบ เป็นที่พักพิง เขามาให้คำปรึกษาให้เราช่วยเหลือนะคะ คือถ้าคนไหนที่ช่วยได้นะคะ ก็ให้เลือกช่วยนะคะ ส่วนตัวมองว่าให้เลือกช่วย เพราะว่าจะช่วยทุกคนไม่ได้นะคะ อ่า คือต้องช่วยตัวเอง <laughs> Make a genuine effort คือเราต้องแบบเนี่ยค่ะ ช่วยอย่างจริงใจอะนะคะ support ได้ที่เราไหว ถ้าเราไม่ไหว เราช่วยได้เท่าไหร่เราก็ช่วยแค่นั้นนะคะ คนรักเช่นเดียวกัน เราช่วยเขาได้เท่าไหร่ เป็นที่เป็นที่พักพิงพึ่งพิงทางใจช่วยนะคะ มันคือการสร้างบุญบารมีให้กับเรานะคะ มันมีจริงนะให้หมอเชื่อนะคะตราบใดที่ถ้าเรารักษาศีล เรามีบุญบารมี โอเค บาง มันมีคนอะมันขาวทุกอย่างค่ะ ทุกคนมันมีเหรียญมีสองด้าน มีขาวมีดำ แต่เชื่อว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ฝั่งขาวมันเยอะอะนึกออกไหมคะเออแล้วก็พยายามแบบควบคุมด้านมืด ด้านดำ ด้าน dark ของเราให้มันน้อยที่สุด เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราอ่ะ มันมีความเจริญรุ่งเรือง มันมีความสุขอ่ะนะคะ slow down pause and allow things to unfold ไปช้าๆ ถ้าสมมติว่ารีบทำอะไรนะตอนนี้แล้วมันไม่ work ให้หยุดนะคะ แล้วก็ไปอย่างช้าๆ ความรักเช่นเดียวกัน ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆดู ดาวคู่ครองคนรักอ่ะ อยู่ได้มาตรฐานนี้ยังไม่แนะนำให้ คือเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้ พูดคุยได้ แต่ยังไม่แนะนำให้ ให้ commitment หรือตกลงปรงใจอะไรในช่วงเดือนนี้ ต้องรอให้ดาวพระอังคาร เอ่อ เดินได้มาตรฐานดีๆ ให้น้ำจิ้มนะคะ คือช่วง สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวอังคารจะได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ ในเขาจะยกเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง แปลว่ายิ่งใหญ่ค่ะ ถ้าคุณ จะไปอะไรยังไง ใดๆก็คือยืดไว้นะคะ ให้ถึงช่วง กลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป คุณจะ มันจะเป็นช่วงที่ดาวคู่ครองคนรักที่คุณเจอในช่วงนั้น และถ้าคนนี้อยู่ถึงช่วงนั้นด้วยเนาะ มหาจักรไหม <laughs> ยิ่งใหญ่นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ก็รอรับผลของช่วงดาวคู่ครองคนรักที่เดิน มาตรฐานดีๆ ดีกว่านะคะ คือเราคุยได้นะ เพราะเขาเข้ามาแน่นอนในเดือนนี้ <laughs> มันจะได้เจอนะคะ แต่มันอาจจะเป็นการเจอแบบปุบปับฉับพลันไหม เพราะยูเรนัสกุมอาจจะเป็น one night stand หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่า โอเค มันมีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้ เขาอ่อนให้เราก็จริง แต่เขาอ่อนเพื่ออะไรอะถูกไหม อ่า ตรงนี้คือมันมีหลาย scenario มันมีหลายกรณีที่เราจะต้อง นำมาคิด อ่า นำมาพิจารณานะคะ คือไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุย ไม่ได้บอกว่าช่วงนี้ไม่ดีหรือมัน มันเจอกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าศุกร์กับอังคารอยู่ด้วยกันนะคะ ได้เจอ ได้เจอใครสักคนแน่ๆค่ะ คนโสดชาวพฤษภ แต่ว่า เจอเพื่ออะไร และ และการที่เราจะประคองตัวเอง วางตัวเองใน position อย่างไร นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องไปคิดพิจารณา เรา hint ให้คุณแล้วว่าเดี๋ยวช่วงที่ดาวคู่ครองจะเดินดีๆ คือ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไป ในช่วงนั้นแหละ ไม่ว่าใครเข้ามาหรือเจออะไร หรือ เจอคนรัก หรือคนคนนี้ที่คุณเจอในเดือนนี้ยังอยู่ถึงตรงนั้น นู่นแหละค่ะ ไป ไปสตาร์ทตรงช่วงเดือนนั้นดีกว่า ประมาณนี้นะคะ เอ่อ opposition คือ confrontation ช่วงนี้ ดาวที่กระตุ้นให้เราแบบ อาจจะอยาก เกิดการอะไรแบบเหมือนปะทะ คือให้พยายามเลี่ยงนะคะ คือยูเรนัสเขาเขาชอบ เขาเป็นเพื่อนเราอ่ะ แต่เป็นเพื่อนที่ชอบแหย่เราอ่ะ บางทีเราอ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงง่ายนะคะ เขาเป็นดาวลม เพราะฉะนั้นอ่ะ บางครั้งเนี่ย อาจจะแบบ ร่างกายเหมือนแบบอยากปะทะ <laughs> จริงๆก็ไม่อยากต้องการต้องการปะทะหรอก บางคนไม่อยากต้องการเลย แต่มันมาเองอะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า เฮ้ย การ การที่เราแบบ เนี่ยค่ะ confrontation อ่ะ มันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ หรือมันในระยะยาวมันไม่ได้ส่งผลดีกับเราเลย ตรงเนี้ยเราจะต้องควบคุมยูเรนัสที่อยู่ใน ตัวเอ่อที่มาทับลัคนาเกิดเรานะคะ เขาไม่ได้ส่งผลรุนแรงอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ เขาอยู่ใน ธาตุดินอะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากนะคะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆแม่หมอหลายๆคนค่ะ อยู่ปีลัคนาพฤษภเนี่ย เขาก็ปกตินะคะ โอ้โห ชีวิตรุ่งเรือง งานหน้าที่การงานนะคะ ก็ รุ่งเรืองไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ mindset อยู่ที่มุมมองของเรา คือถ้าเราทำงานมันมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ เพราะถ้าสบายค่ะ เขาก็ไม่ไม่มีใครจ้างเราไปทำงานถูกต้องไหม นะคะ ถ้าเราไปมี mindset แบบเนี้ย โห ทุกอย่างที่เข้ามานะคะ มีสติตั้งรับดีๆ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็พอดาวดีแล้วก็ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ มีความสุขไปนะคะ transit การเนี่ยค่ะ ดาวมันก็จะหมุนเปลี่ยน transit ก็คือการจร การเปลี่ยนแปลง เดินไปเรื่อยๆ climate มันก็เหมือนกับฤดูกาลที่ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านหน้าร้อนแล้วกำลังเข้าสู่หน้าฝนแล้วเริ่มเย็นแล้วอ่ะใช่ไหมคะตอนนี้คือกำลังเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ของไทยเราผ่านร้อนมาแล้วอะค่ะ <laughs> ในช่วงต้นปีตอนนี้เป็นช่วงฝนตกค่ะเริ่มเย็นกระชุ่มกระชวยแล้วนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรามันก็เหมือนกับฤดูกาลที่มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วไงก็ต้องเจออีกฤดูฤดูถัดไปมันก็แค่เป็นแค่ชีวิตแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆเจอแม่หมอก็เจอ เพื่อนๆเจอคนอื่นก็เจอเจอทุกเรื่องแบบแตกต่างกันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะมีใคร ไม่เจออะไรเลยถ้าถือว่าเจอความทุกข์คนอื่นเจอไหมเจอเหมือนกันค่ะคนอื่นมีความสุขฉันเจอไหมฉันก็ได้เจอเนี่ยฉันกำลังจะต้องเจอแล้วด้วยนะคะเดือนนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะแล้วก็พยายาม เติมพลังบวกให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มี positive energy เมื่อเราอยู่ในที่ตรงนั้นมันจะทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเดือนเดือนนึงค่ะที่ ดีใจกับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนคนโสดนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจต้องขออภัยด้วยนะคะนี่คือการพยากรณ์แบบภาพรวมนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ